วันนี้เราก็จะมาทำเมนูข้าวผัดไส้กรอกนะคะ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆทำไม่ยากค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมไส้กรอกกันเลยค่ะ หลังจากนั้นตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียม พยายามคนเรื่อยๆ อย่าให้กระเทียมไหม้ พอกระเทียมได้ที่ เราก็เตรียมตัวใส่ไส้กรอกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ ผัดไส้กรอกและไข่ไก่ให้หอม ผัดทุกอย่างได้ที่แล้วเราก็เติมข้าวสวยลงไป1ถ้วย ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยซอสหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำ ใส่ผักรวมเพื่อเพิ่มสีสันให้น่ากิน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ